สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีพิจิก หรือลัคนาพิจิก สามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงรายเดือนของเดือนมกราคม 2566 เป็นปีใหม่ไทยแล้วนะคะ อาจารย์ถือโอกาสอวยพรนะคะ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลและคุ้มครองให้ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก และท่านผู้ชมทุกท่าน ไม่ว่าจะอยู่เมืองไทยหรือต่างประเทศ ขอให้ท่านมีความสุข ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมหวังดังที่ท่านปรารถนาสุขภาพแข็งแรงและร่ำรวยกันทั่วหน้านะคะ ค่ะเรามาเริ่มต้นการดูดวงว่าเดือนมกราคมดาวต่างๆที่มีการโยกย้ายนะคะจะ ส่งผลดียังไงกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกบ้างนะคะ ก่อนอื่นเราดูดาวประจำตัวของท่านก่อนนะคะ คือดาวพระอังคารนะคะ ตอนนี้พระอังคารยังโคจรอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะ ได้ตำแหน่งราชาโชคแต่ก็เป็นประนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นประก็ไม่ได้ส่งผลถึงความเสียหายนะคะ เพราะว่ายังมีตำแหน่งราชาโชคค้ำอยู่นะคะ แล้วก็มีพระเกศเล็งลัก ทับลักโทษทีค่ะ มีพระเกศทับลักพิจิกให้ผลในแง่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง หรือท่านเองช่วงนี้อาจจะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรม ยิ่งเป็นการเสริมดวงเพิ่มพลังงานแห่งเรื่องของความสำเร็จเรื่องของโชคดีลาภลอยเข้ามาแบบปาฏิหาริย์ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ และพระเกศยังกระตุ้นในเรื่องของการทำงานเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะ ให้ผลดีมากๆในเรื่องของงานของท่านด้วยนะคะ โดยเฉพาะในเรือนการเงินของท่านเนี่ยยังมีพระอาทิตย์พระพุธกลุ่มกันอยู่ในภพกระดุมพระการเงิน การเงินของท่านก็ยังมีความมั่นคงนะคะ มีรายได้ใหม่ๆเข้ามาตลอดนะคะ เพราะว่า เรือนกระดุมพระเป็น เรือนของดาวพฤหัส พฤหัสไปเป็นเกษตรอยู่ใน ภพคำว่าบุตตะนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยส่งผลมีเงินใหม่รายได้ใหม่ๆ เข้ามาโชคลาภลาภลอยเข้ามาไม่ขาดสายได้ด้วยเหมือนกัน ในความหมายคำว่าลาภะกระดุมพระในดาว เขาเรียกว่าดาวพระพุธนะคะ มรณะอาจจะเป็นเงินตกเบิกเงิน เก่า ที่ท่านรอความสำเร็จในเงินที่คุยตกลงอะไรไว้กับคู่ค้าคู่สัญญาอยู่ ท่านก็จะได้ในสิ่งนั้นได้ด้วยนะคะคำว่ามรณะกระดุมพระนะคะ หรือมีเกณฑ์ได้รับมรดกได้ด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ เรามาดูวันที่1ที่มีดาวย้ายกันเลยนะคะ ก็คือดาวพระศุกร์ค่ะ พระศุกร์ย้ายมาที่ราศีมังกรนะคะ ย้ายจาก ราศีธนูเข้ามังกรได้ตำแหน่งเทวีโชค กุมกับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นเกษตรอยู่ที่ราศีมังกรอยู่แล้วนะคะ ก็จะให้ความหมายในแง่อะไร เราก็ต้องไปดูว่าพระศุกร์มาจากเรือนอะไรนะคะ พระศุกร์มาจากเรือนปัตตนิ ปัตตนิแปลว่าคู่ครองหุ้นส่วนการได้รับความร่วมมือนะคะ และโยกหน้าลัคนาด้วยนะคะ ก็จะหมายว่าชาวราศีพิจิกนะคะ ไม่ว่าท่านจะไปดีลติดต่อในเรื่อง ของงานเรื่องผลประโยชน์อะไรก็แล้วแต่ท่านจะได้ความสำเร็จแบบใหญ่ๆในตำแหน่งเทวีโชค และก็พระเสาร์กุมกันก็เป็นเกษตรอยู่แล้วก็ให้ความชัดเจนนะคะ แต่อาจจะเป็นแบบว่าช้าๆหน่อยนะคะ พระเสาร์ให้ความล่าช้าอึดอัดอยู่เหมือนกัน แต่อย่างน้อยก็เกิดความสำเร็จเกิดขึ้นในสิ่งที่ท่านไปคอนแทคติดต่อในเรื่องของงานหรือเรื่องของผลประโยชน์อะไรก็แล้วแต่ที่ท่านไปเจรจาต่อรองกันอยู่นะคะ ท่านก็จะได้มีโอกาสได้เซ็นสัญญานะคะ ในเรื่องของผลประโยชน์เกิดขึ้นได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ในเรือนของพระฤหัส ที่ไปอยู่เรือนบุตตะและก็โยกกับพระอังคารและพระอังคารเล็งลักษณ์ท่านอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นคำว่าปัตตนิเนี่ยนะคะจึงแปลว่าการเซ็นสัญญาได้นะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกท่านก็จะมีโอกาสเซ็นสัญญาได้เงินก้อนใหญ่ๆเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะว่าอาจารย์มองดาวในแง่ของการตามเรือนตาม ดวงดาวที่มันโยกกันนะคะ มันก็จะให้คุณ ในแง่ของความสำเร็จนั่นเองนะคะ เราก็มาดูว่า พระอังคารเนี่ย นะคะอยู่บ้านของพระศุกร์นะคะตีกลกับพระศุกร์ด้วย ถือว่าดีนะคะ ก็จะส่งผลทำให้ เกิดความสำเร็จได้ใหญ่ๆ เพราะเป็นคู่มิตรนั่นเองนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะคะ อาจารย์มองเลยว่าคนรักของชาวพิจิกก็จะให้การสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลชาวพิจิกเป็นอย่างดีเลยนะคะ เขายังมั่นคงยังรักท่านนะ ใครที่มีคนรักคบหากันมีมานานมีโอกาสที่จะชัดเจนนะ เขาจะบอกรักท่านอย่างแน่นอนนะคะ เขาจะบอกรักท่านอย่างแน่นอน เพราะในมุมคำว่าดาวคู่คนรักของท่านอยู่ในเรือนสหชะโยกหน้าและตีโกนกับตัวท่านก็คือพระอังคารนั่นเองนะคะ ส่วนใครโสดนะ ดาวพฤหัสนะคะอยู่ตำแหน่งบุตตะมีคนใหม่ๆเข้ามาพูดคุยนะคะ เข้ามาพูดคุยเป็นการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยในเรื่องของโซเชียลก็ได้นะคะ ดาวพระพุธนะคะคือการสื่อสารการพูดคุยอินเทอร์เน็ตนะก็จะเกิดการศึกษาเรียนรู้และ เขาเรียกว่ายกระดับความสัมพันธ์ได้แบบรวดเร็วค่ะพระเกตเล็งกับพระอังคารทับลัคท่านอยู่ก็มองในมุมนั้นนะคะ โอเคค่ะในวันที่15ค่ะดาวพระอาทิตย์ก็จะย้ายขึ้นไปกุมกับดาวพระศุกร์ได้คู่สมพลแล้วก็กุมกับพระเสาร์ได้ คู่ธาตุไฟนะคะถึงแม้พระศุกร์กับพระเสาร์จะเป็นคู่ศัตรูแต่มีพระอาทิตย์มาเป็นตัวช่วยก็เร่งให้พลังงานบางอย่างที่มันอืดมันล่าช้าในความหมายของพระเสาร์นี่พอพระอาทิตย์เข้ามาเนี่ยนะคะใครรอเซ็นสัญญาที่นัดแล้วนัดอีกก็มีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจแล้วอะไรประมาณนี้นะคะว่าเลือกท่านโปรเจกต์ของท่านเนี่ยนะคะก็จะได้รับการ เซ็นสัญญาหรืออนุมัติเกิดขึ้นได้ ด้วยนะคะใน เรือนกระดุมพระนะคะในสิ่งที่คำว่ามรณะกระดุมพระมันก็คือ ความสำเร็จตัดจบได้แล้วก็เกิดผลประโยชน์รายได้เกิดขึ้นนะคะอาจารย์จะแปลอย่างนั้นนะคะราพะกระดุมพระนะคะ โอเคค่ะในวันที่25ดาวพระศุกร์นะคะเดินไปที่เรือน ราศีกุมเรือนคำว่าพันธุนะคะ พระศุกร์นะคะไปอยู่ที่เรือนพันธุวินาศพันธุอาจจะแปลว่ามีเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่อาศัยบางท่านนะคะ ย้ายงานย้ายบ้าน ย้ายคอนโดอะไรก็ว่าไปหรือมีเกณฑ์ซื้อขายทรัพย์สินก็ได้บ้านที่ดินเกิดขึ้นรถเกิดขึ้นได้ด้วยในเรือนคำว่าพันธุนะคะเมื่อมาอยู่เรือนพันธุนะเจ้าเรือนพันธุคือพระราหูไปอยู่คำว่าอรินะคะอริก็อาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคได้ด้วยเหมือนกันที่มี มฤตยูกุมกับพระราหูในเรือนของพระอังคารนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังในเรื่องของการ เขาเรียกว่าถูก ตุกติกก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงที่ พระศุกร์ย้ายเข้ามา เรือนของพระราหูและพระราหูยังอยู่อริเนี่ยโยกกันเนี่ยนะคะเวลาที่จะดีลงานคุยงานอะไรก็ตามท่านต้อง แบบระวังการถูกหลอกถูกโกงได้ด้วยต้องรอบคอบให้มากๆไม่ว่าที่จะตกลงทำอะไรกับลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญาของท่านท่านต้อง อ่านให้รอบคอบหลายๆรอบนะเพื่อความชัวร์นะคะว่าจะไม่มีอะไรหมกเม็ดแล้วทำให้มันเกิดความเสียหายตามมาทีหลังแบบที่เราพลั้งเผลอไปนะคะแบบนั้นมีโอกาสที่จะเสียหายได้ด้วยเหมือนกันนะคะในมุมคำว่า ดาวพระราหูโยกกับพระศุกร์นะคะเพราะบางทีดาวคู่นี้มันจะเป็นเรื่องที่ ทำให้ชาวพิจิกเนี่ยนะคะเลินเล่อ เนี่ยเป็นไปได้นะคะต้องระวังให้มากมายนะคะ ในวันที่ 25 มีดาวตัวหนึ่งด้วยที่ย้ายนะคะคือดาวพระเกตนะ พระเกตเนี่ยย้ายมาที่เรือนวินาศนะคะวินาศเล็งกับ พระราหูเลยเนี่ย ถ้ามองถ้าใครที่เป็นศัตรูท่านมานานเนี่ย นะคะก็อาจจะมองวินาศเล็งกับ อริเนี่ย ก็ต้องบอกว่าให้ระวังในช่วงที่ พระเกตย้ายมาตรงนี้แล้วก็เล็งอยู่เนี่ยนะคะก็อาจจะทำให้มี ศัตรูที่ เขาหายไปนานแล้วอยู่ๆเขากลับมาเพื่อที่จะเหมือนกับ ทำให้ท่านแบบลำบากใจอีกอ่ะเหมือนเขาเรียกว่าเป็น เจ้ากรรมนายเวรกันนะเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ ท่านก็ต้องระมัดระวังเราอาจจะอยู่ในที่แจ้งเขาอยู่ในที่มืดเรามองไม่เห็นเราไม่เห็นอะไรที่มัน มืดมืดมัวมัวไม่เห็นอะไรว่าเขาซ่อนอะไรไว้นั่นแหละค่ะที่อาจารย์มองว่าแม้กระทั่งการทำงานก็เหมือนกันบางครั้งจะทำให้เราพลั้งเผลอได้และเสียหายได้เพราะฉะนั้นต้องรอบคอบให้มากๆนะคะในเรื่องของผลประโยชน์ท่านอาจจะเสียโดยที่ ไม่คาดคิดและไม่ควรจะเสียแต่ถ้าชาวพิจิกรอบคอบแค่ทำอะไรแล้วก็ไต่ตองให้มากๆนะคะอาจารย์มองว่าท่านก็ยังจะเอาตัวรอดได้ทำไมอาจารย์มองงั้นอย่าลืมว่าท่านมีดาวพฤหัสช่วยเหลืออยู่ นะคะพฤหัสกับดาวตนุรักษ์ของท่านเป็นคู่สมพลและทำ เขาเรียกว่าทำการหรือทำมุมโยกกันอยู่นะคะแล้วก็ตีโกนถึงลัคนาท่านด้วยนะคะเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ คุ้มครองดูแลและอาจจะปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปโดยที่ท่านให้เร่งเสริมโชคชะตาของท่านอาจจะไปไหว้ขอพรกับ ปู่ทวดปู่โต หรือพญานาคก็ได้นะคะหรือองค์ที่ท่านเคารพนั่นแหละค่ะ องค์ไหนที่ท่านศรัทธาขอให้ใจถึงความเชื่อมั่นใจถึงนิมิตหมายอันดีๆจะเกิดขึ้นความดีจะเกิดขึ้นจาก สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นจากพลังความศรัทธาความเชื่อมั่น การไหว้แต่ใจเราไม่ได้ไปด้วยไม่ได้อินไปด้วยไม่ได้ศรัทธาไม่ได้ทำด้วยใจพลังมันก็จะเกิดยากเพราะฉะนั้นต้องทำด้วยใจจริงๆ ความสำเร็จถึงจะเกิดขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นไกด์ไลน์แบบนี้นะคะที่อาจารย์มองเห็นยังไงอาจารย์ก็ยังเชื่อว่า ผลประโยชน์รายได้ ชาวพิจิกยังได้เป็นกอบเป็นกำแค่มันอาจจะมีเรื่องของความผิดพลาดพลั้งเผลออะไรแค่นั้นเองนะคะในช่วงที่พระศุกร์เข้าเรือนของพระราหูและทำมุมโยกกันนะคะโอเคนะคะหวังว่าจะเป็นไกด์ไลน์ในการที่ท่านนำไปปรับใช้ในชีวิตของท่านนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ